他让助理买下了所有的馒头。就在此时，一个泼妇抢走了男孩刚赚到的钱。傅子玉无法坐视不理，他想起了自己未能出世的孩子，如果活着，也该这么大了。他让保镖夺回了钱。男孩浩瀚抓住机会，抱着他的腿，祈求一份工作，他要赚钱给妈妈治眼睛。傅子玉心中一软，他给了男孩一份工作，陪他的宠物狗点点玩耍，日薪一千。 这只名叫点点的狗，是傅子玉和圆圆唯一的念想。它从不亲近外人，但奇怪的是，它对初次见面的浩瀚表现出极大的亲密。傅子玉感到疑惑，但他没有深想。然而，一个孩子的闯入搅动了傅家的暗流。傅子玉的母亲早就想让他忘掉死去的圆圆，另娶新欢，为傅家传宗接代。而这条狗就是最大的阻碍。现在。 这个酷似傅子玉小时候的男孩，更让他感到了威胁。一个恶毒的计划在他心中成型，他要一石二鸟。คุณจะบริจากระจกตาให้คุณกรีตินจริงๆเหรอครับไม่รอให้ลูกเกิดมาจะได้มองหน้าลูกก่อนเหรอครับไม่ทันแล้วค่ะหมอฉันจะบริจาคตอนนี้ พี่สะพ้ายก็ร้องเลยค่ะบริจาทก็จกตายพี่ชายฉันนะเพื่อตั้งแต่พี่ชายฉัตนตาบอดพอประกอบการของบริษัทก็ดิ่งลงเหวเดือนหน้าบริษัทเราจะล้มละลายแล้วบริษัทยังค้างเงินเดือนพนังกงานอีกเป็นแสนคนถ้าบริษัทเราล้มละลายในช่วงเวลาสําคัญแบบนี้พี่ชายฉันกับครอบครัวเราทุกคนคงต้องติดคุกนี่พีซอย่าคุกเขาอย่างนี้สิลุกขึ้นมา ไม่ค่ะจะจะไม่รุกขึ้นเรองพยาบาลบอกว่ามีแค่กระจกตาของพี่ที่เข้ากับพี่ชายฉันได้ถ้าพี่สพายจะขอร้องเลยค่ะช่วยพี่ชายฉันด้วยช่วยครอบครัวเราด้วยนะคะพี่สพายพีชอย่าทำแบบนี้นะได้พี่ช่วยพี่จะช่วยเองพี่สพาย ไม่เป็นไรนะ,ะกริตตินนี่เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตนี้ที่ฉันจะมองเห็นคุณแล้วนะน้ำหนึ่งใช่เธอหรือเปล่า เธอมาได้ยังไงนะ่ะฉันฉันมาอยู่เป็นเพื่อนคุณตอนผ่าตัดปลูกถ่ยกระจกตานะดีจังน้ำหนึ่งหลายปีมานี้ระบากเธอคอยดูแลฉันตลอดแต่เดี๋ยวฉันก็จะกลับมามองเห็นแล้วฉันคิดไว้แล้วว่าฉันจะกลับมามองเห็นเมื่อไหร่ฉันจะจัดงานแต่งงานที่เต็ดเธอไว้ก่อนเลยหลังจากนี้ให้ฉันเป็นฝ่ายดูแลเธอไปตลอดชีวิตเลยนะ คนไข้เตรียมตัวนะครับการผ่าตัดกำลันจะเริ่มขึ้นแล้วแม่พี่มองเห็นแล้วเหรอฉันมองเห็นแล้ว ลูกแม่ในที่สุดลูกก็มองเห็นแล้วลูกแม่ลูกแม่แม่แม่พีชน้ำหนึ่งละ น้ำนึึบอกว่าจะอยู่เป็นเพื่อนผมตอนผ่าตัดไม่ใช่เหรอพิกฤิตพี่สะพายบริจากรก็จกตาให้พี่แต่าการผ่าตัดล้มแล้วพี่สะพยกับลูกเสียทั้งคู่ค่ะว่าไงนะเธอแอบบริจาคก็จกตารับหลังฉันได้ยังไง อย่าไม่ฟื้นตัวไม่ควรได้เจอเรื่องสะเทือนใจนะคะสวัสดีครับปินปินฉันใช้ตาเธอมาหกปีถ้าไม่ใช่เพราะเธอโบรดมตุ๊กคมไม่มีโอกาสฟื้นตัวขึ้นมาฉันจะตอบแทนเธอยังไงดี 6ปีแล้วทำไมเธอถึงใจร้ายขนาดนี้ไม่ยอมมาเข้าฝันฉันสักครั้งเลย ขอบคุณค่ะไว้กลับมานะคะมันโถร้อนๆจากเตาเลยค่ะแว้ดูก่อนได้นะคะน้ำหนึ่งโรงพยาบาลบอกว่าเธอไปจ่ายค่ารักษาถ้าเธอยังไม่จ่ายเงินเขาจะหยุดจ่ายยาให้แล้วอ๋อจริงด้วยฉันจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะตาเธอบอดมาหกปีแล้วนะจะรักษาได้อยู่เหรอ ถ้ารักษาไม่ได้จริงๆก็ยอมแพ้เธอเสียเงินเปล่าไม่พอเธอยังแพ้ยาอีกดูหน้าเธอสิแพ้ยาจนหน้าเกยดอับละไปหมดแล้วแม่หนูไม่ได้หน้าเกยดเช่นหน่อยหน้าของแม่หนูถูกนางฟ้าจมพิษมาตั้งหากแม่เป็นแม่ที่เสียที่สุดในโลกหน้าหน้าน้ำอิงอป้าจุ๊บคะไปช่วยดูแลลูกให้ฉันหน่อยนะคะฉันจะรีบกลับมาดูแล้ว แม่คะเดี๋ยวจะขายบันเทอให้หมดก่อนแม่กลับมาค่ะจ้าได้เลยจ้ะบันเทอค่ะบันเทอรด้านเดินบันเทอค่ะคุณ <c oughs> อาซื้อบันเทอมัไหมคะ มันเถอะใบบัวมีสารเบต้าแคโรทีนกินแล้วช่วยบำรุงสายตามันเถอนี่มีกลิ่นใบบัวนี่ทำไมมันเถอของเธอถึงมีกลิ่นใบบัวด้วยละ่ะเพรบบาะใบบัวดีต่อตาคุณไงคะเด็กจากไหนเนี่ยท่านประธานไม่กินอาหารข้างทาง คุณอาอยากลองชิมสักชิ้นไหมคะทำาไมกลิ่นถึงคุ้นขนาดนี้เป็นกลิ่นมันโถท,ที่น้ำหนึ่งทำน้ำหนึ่งตายไปหกปีแล้วฉันกำลังคิดเพอ้อเจออะไรอยู่เนี่ยหนูน้อยมันโถนีเท่าไหร่เอาหมอหมดเลย Nữ cháu sẽ thưởng hay đứa nhí lời! Được ra là khá khôn á, sự lò! Là... Khó khôn khá khôn á! À, Khơi ngăn nữ ná! ná! mình, mình thì chơi bê khải thơ ná! đã kẹp ngân đại lứa à, hả? Đúng. ฉันดูแลเธอเงินนี่ก็ต้องเป็นของฉันสิยะคืองานหนูมานะได้มัเงนินของหนูนะออกไปท่านประธานครับไปกันเถอะที่บริษัทมีงานรอคุณอนุมัติอยู่อย่าไม่สนใจเรื่องแบบนี้เลยครับถ้าลูกของฉันกับน้ำหนึ่งได้เกิดมาคงยุพอพอกับเธอแล้ว มาแย่งเงินเด็กแบบนี้ไม่คิดว่ามันเกินไปเหรอคุณเป็นใครเนี่ยฉันเป็นคนดูแลเด็กคนนี้คืนเงินฉันมาใครก็ได้เดี่ออกไปนะปล่อยฉันนะไม่เป็นไรแล้วเอาเงินมาคืนให้หนูแล้วอย่าทำหายอีกล่ะค่ะคุณค่ะคุณอาคุณอาเป็นคนดีช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะหนูอยากหาเงินให้ได้เยอะๆจะได้รักษาตาให้แม่ชักผ้าํามาหาหนูถ้าเป็นหมดเลย คนนี้นี่่าทำตัวได้คือจเจ้าสอกถ้าประธานยอมหมามันโถเธอก็ถือว่าใจดีมากแล้วคุณอาเดียเดี๋ยวว่าคุณอาไปเคลนด้วยขอรองแล้วค่ะให้หดูทําทำงานเถอะนะคะหนูต้องการงานจริงๆขอรองแล้วค่ะเดี๋ยวก่อนกลัวหมาไหมไม่กลัวค่ะงั้นอาจจะให้หนูทำงานมาเป็นเพื่อนเล่นน้องหมา ขาจ้างวันละห้าพันดีไหมขอบคุณค่ะคุณอาพาเธอกลับไปวงวโรดมต่อไปให้เธอเป็นคนดูแลตินตินท่านประธานนั่นหมาที่คุณน่าที่สุดเลยนะแต่จะเป็นหมาที่เคยเดียกับคุณน้ํหนึ่งอีกยกให้เด็กไม่มีหุ่รอดปลายเท้ามันไม่ค่อยรอบคอบหรือเปล่าครับกรีดคะ่ะนี่ตินตินคะ่ะต่อไปเขาคือลูกของพวกเรานะฉันเป็นแม่ของตินตินส่วนคุณก็เป็นพ่อของตินตินไปกันเถอ แปลกจังติงติเป็นหมาที่ฉันกับน้ำหนึ่งเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กไม่ค่อยเข้าใกล้คนนอกทําไมถึงดูสนิทก,กับเด็กคนนี้จังออาฝากติงติกับหนูด้วยนะไปกันเถอะออครับเช้าเช้าแบบนี้ต้องตื่นว่าเสียงหมาเห่าอีกแล้วตาเกลียดแพ้คนหมาแท้ๆยังจะเก็บหมาตัวนี้ไว้จนถึงเมื่อไรแม่คะ ตีก็สิ่งสุดท้ายที่พี่สะพายทิ้งไว้ให้กลีตนะมาสําคัญกับพี่กฤีตมากนะคะต่อให้นารินดาบริจากระจกตาให้ตากรีตแต่ตอนนี้เธอตายไปแล้วกรีตอยู่กับหมาตัวเดียวมาหกปีใช้ได้ที่ไหนกันอายุอย่างเขาควรจะมีเมียได้แล้วไม่งั้นแม่จะได้อุ้มหลานปีไหนล่ะแม่ทาไมแม่พูดแบบนี้ล่ะพี่น้ำหนึ่งคือผู้มีพระคุณของบ้านเราสาหรับหนูกับพี่กรีตคุณนายของวงวัดดมมีแค่พี่น้ำหนึ่งเท่านั้นแหลคะค่ะเฮ้ เด็กคนนี้นี่ทำไมเด็กคนนี้ถึงหน้าตาเหมือนตากรีดจังเหมือนจะเป็นลูกนอกสมรสของตากรีดคุณนายคะเด็กนี่เป็นคนที่คุณชายจ้างมาเล่นเป็นเพื่อนมาคะ่ะที่แท้พี่เลี้ยงหมาที่ตากรีดจ้างมานี่เองไม่ได้เรื่องเลย ฉันหงุดหงิดที่จัดการเจ้าหมานี่ไม่ได้อยู่พอดีเรียไ,ไ,ไปให้คนจัดการซะ,ะได้นี่หนูหน้อยเล่นมาตั้งนานคอแห้งหรือยังจ๊ะมาดื่มน้ำสักแก้วนะขอบคุณค่ะคุณป้าคะหนูขอเอากลับไปให้แม่ดื่มสักขวดได้ไหมคะได้อยู่แล้วเหรอจะ๊ะขอบคุณค่ะคุณป้า นี่หนูน้อยจ๊ะดอกไม้ในสวนน่ะไม่ได้รดน้ำมาแล้วหลายวันช่วยป้ารถหน่อยได้ไหมจ้ะได้สิคะงั้นไปกันจ้ะ ตินตินหายไปไหนแล้วตินตินตินติแกอยู่ไหนตินตินติตินแกอยู่ไหนตินตินตินตแกอยู่ไหนคุณป้าตินตินอยู่ไหนแล้วคะให้หนูน้อยหนูเป็นคนดูแลตินตินไม่ใช่เหรอคุณชายให้หนูคอยเฝ้ามันเอาไว้นะ ตินหายไปแล้วคุณอาสุลต้องโกรธมากแนะนะ่ๆตินอะตินแกอยู่ไหนตินคุณนายคะจัดการตามที่คุณน,นายสั่งแล้วคะ่ะไม่มีหมาตัวนั้นแล้วอีกไม่นานตากริดก็คงลืมผู้หญิงคนนั้นอีกไม่นานฉันคงได้อุ้มหล่าแล้ว เธอมีกันตั้งกี่คนแค่หมาตัวเดียวยังเฝ้าไว้ไม่ได้จะจ้างพวกเธอไว้มีประโยชน์อะไรกรีดแค่จะไปโมโหใส่คนใช้พวกนี้ทําไมแม่ว่านะคงเป็นยายเด็กไม่มีหัวนอนปลายเท้าที่แกพามานั่นแหละที่ทําหายตอนเด็กนั่นยังไม่มาอยู่ที่นี่หมาก็ยังอยู่ของมันดีๆพอเด็กนั่นมาปุ๊บหมาก็หายไปปั๊บพี่กรีดพี่เด็กที่ไหนก็ไม่รู้มาดูแลตินตินได้ยังไงอ่ะมันเป็นสิ่งสุดท้ายที่พี่สะพ้ายทิ้งไว้ให้นะคะ คุณอาหนูขอโทษค่ะกลับมาได้สักทีนะตินตินอยู่ไหนอโทเคอคะคุณอาหนูไปรดน้ำดอกไม้ในสวนพอกลับมาที่ทีก็หายไปแล้วหนูไม่ได้ตั้งใจทำตินตินหายนะคะในกระเป๋ามีเงินเยอะจังเลยค่ะ แล้วเด็กคนนี้คงไม่ได้เอาตินตินไปขายหรอกนะไม่งั้นจะมีเงินเยอะแยะขนาดนี้ได้ยังไงไม่ไดอเนั่ยไม่ใช่เงินหรอถ้าไม่ใช่เงินเธอแล้วจะไปอยู่ในกระเป๋าหนังสือของเธอได้ยังไงกระเป๋าว่างอยู่ในบ้านตลอดเด็กก็มีเเหมือนกันว่ามีเงินอยู่ในกระเป๋าเธอคงไม่ได้รับเงินคนอื่นมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้และตั้งใจมาที่วงว่าโดนรมว่าเอาตินตินไปขายหรอกนะใช่ไหมใช่ไหมตินตินเป็นบมาที่พี่สะพายเฉลี่ยวาตั้งแต่เด็กมันสำคัญกับครอบครัวเรามากใครก็แทนที่ไม่ได้ เธอกล้าคิดไปยุ่งกับตินตินได้ยังไงอะบอกฉันมาเธอเอาตินตินไปขายที่ไหนหนูเปล่านะคะหนูไม่ได้เอาตินตินไปขายชินุสาสงสารเธอให้งานเธอทําแต่คิดไปถึงได้ว่าเธอจะทาทุกอย่างเพื่อเงินตั้งแต่อายุแค่นี้หนูไม่ได้เอาตินตินไปขายจริงๆหนูสาบานด้วยชีวิตแม่หนูเลยว่าหนูไม่ได้ขายตินตินจริงจริงฉันว่านะ แม่เธอนั่นแหละที่สอนให้เธอออกมาขโมยของถ้าแม่เธอสอนเธอให้เป็นเด็กนิสัยเสียแบบนี้ได้แม่เธอก็ไม่ใช่คนดีอะไรหรอกค่ะมแม่แม่หนูนะแม่ไม่ได้สอนให้เนูขโมยของแน่หนูเป็นคนดีที่สุดในโลกคุณห้ามว่าเขามวัวแต่ดูแลคนตาบอดทั้งวันแทบจะเอาครื่งชีวิตไปแลกฉันว่าเธอน่ะรีบไ,ไปจากไอตาบอดนี่แล้วแต่งงานกับผู้ชายรวยๆสักคนเถอะ นี่หุบปากไปเลยนะห้ามพูดถึงเข้าแบบนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเราจะไม่เช่าห้องนี้แล้วเธอคุณท้าวว่าเขานะทำไมเธอถึงนิสัยเหมือนน้ำหนึ่งจังค <c oughs> งแค่บังเอิญเท่านั้นแหละเจ้าเธอไปเทีบกับน้ำหนึ่งได้ยังไงได้เธอออกไปฉันไม่อยากเห็นหน้าเธออีก เธอยังมีหน้ามาขอค่าจ้างจากฉันอีกงั้นเหรอเด็กหน้าไม่อายจริงๆทั้หมาของเจ้านายหายยังกล้ามาทวงเงินอีกพวกเราไม่ให้เธอจ่ายเงินชดเชยกันดีแค่ไหนแล้วเธอร้อนเงินขนาดนี้คงจะขายหมาไปจริงๆสินะพี่คลิปถ้าพี่สะพ้ายที่อยู่บนสวนรรค์ดูว่าติ๊ตินถูกขายไปแล้วจะเสียใจแค่ไหนออกไปเ <c oughs> งินห้าพันพอยแม่จ่ายค่ารักษาเพิ่งหนึ่งฉันจะยอมแพ้ไม่ได้ <c oughs> คุณอาขอรับแล้วค่ะจข้าจ้างให้หนูเช่าที่จะโทรหาพ่อแม่เธอเดี๋ยวนี้เจ้ก็อยากรูเหมือนกันว่าพ่อแม่แบบไหนที่เลี้ยงลูกออกมาดีใสยอย่างเธอได้เฮนะอย่านะอย่าโทรหาแม่นะคะเดี๋ยวแม่จะเป็นห่วงหนูาะฮัลโหลน้ำอิง เสียแล้วโถไม่ได้นี่เป็นมือถือที่แม่หนูให้ไปขอขวดเบนเกตแต่แม่กูได้เจ้างมือถือหนูที่เองด้ก็คแค่มือถือเก่าๆฉันว่ามันพังตั้งแต่แรกแล้วล่ะฟังฉันนะอย่าคิดจะมาหลอกเอาเงินพวกเราอีกแค่ก้อนเหล็โง่ๆมีแค่เธอนั่นแหละที่เห็นว่ามันมีค่าเธอหายมานานขนาดนี้แม่เธอยังไม่ตามหาเธอเลย จะคิดว่าแม่เธอคนไม่ต้องการเธอแล้วล่ะไม่มีทางแม่เหนือไม่มีทางไม่ต้องการเหนือแม่เหนือรักเหนือมากขอโทษค่ะรบกวนหน่อยนะคะช่วยดูตำแหน่งของเด็กคนนี้บนมือถือนี่อย้ไวอยู่ที่ไหนนะคะได้ไหมถนนพระอาทิตย<อ>์หมายเลขแปดค่ะนำอิงนำอิงนำอิงเอ่ เดินไปดูถทาหรือไงเร็รีบเอามาไปก่อนถ้าชันจะไม่ปด้เงินนะไปถือสายใยนี่ทำไมทีหลังก็ระวังหน่อยไอ้บ้าบ้านนิมันนี่<อ>คุณกิตตินผ้าจากรวาจรปิดบอกว่ามีนถตู้คันนึ่งพามาออกจากคดีาหาไปทางโรงเชื่อครับพันเดียวกับบมาที่คุณเลี้ยงเลยเราจะดต่อโรงเชื่อไปแล้วแต่เราไปถึงช้าเกินไปมาถูกฆ่าไปแล้วครับพวก้งงนะ ต่อไปที่ฉันไม่อยู่แล้วเตียน,นจะอยู่เป็นเพื่อนคุณเองหาคุณเห็นมันแล้วก็จะนึกถึงฉันไงคนโง่คุณจะไม่อยู่ได้ยังไงคุณไปที่ไหนผมก็จะตามคุณไปเธอกข้าฆ่สิ่งสุดท้ายที่น้ำหนึงทิ้งไว้ฉันได้ยังไง <c oughs> วันนี้ฉันจะสั่งสอนเธอแทนแม่เธอเอง oh my ma